ครับเพื่อนๆทักทายกันตอนเช้าๆวันที่ 21แรมเก้าค่ำครับมื้อนี้ก็ได้ลงมาวัดโพธารามทำบุญจังหันคือเก่าครับประจำเบิ่งนำกันครับ นี่คือความพร้อมครับผม ครับสวัสดีครับแม่ยายแตงมาวัดมาว่าบ่จำเป็นบ่ได้หยุดครับแม่ยายแตงเรามาทุกมื้อเราขนขวายบุญประมาณนี้ครับ นี่คือวัดโพธารามเฮาครับหลังจากคนหลงครับจากบุญ <laughs> ฉลองศาลาวันที่12เมษายน13เมษายนก็เป็นบุญพระเวทครับบุญมหาชาติก็ผ่านมาโดยดีครับบ่มีปัญหาบ่มีลมมีฝนได้บุญเต็มๆครับญาติธรรมมาฉลองศาลาหลังใหม่นำกันครับสร้างแล้วเพิ่นก็ได้มาฉลองนำกันก็ขอขอบบุญขอบคุณขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคน <laughs> พี่น้องทางไกลครับต่างจังหวัดได้สร้างแล้วก็มาฉลองมาสมโภชนำกันครับผมประมาณนี้ครับนี่คือวัดโพธารามเฮาครับบ้านสร้างแป้นตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครวิถีของชาวพุทธครับตื่นเช้าใส่บาตรหยาดน้ำมาวัดจังหันประมาณนี้ครับได้บุญนำกันเด้อพี่น้องผู้บ่ได้มาสาธุอนุโมทนานำกันครับผมครับนี่คือช่วงใส่บาตรพระสงฆ์ครับเพิ่นใส่ในบ้านบ่ทันเพิ่นก็ได้ลงมาวัดมาใส่บาตรในวัดครับนี่คือความพร้อมของญาติธรรมของบ้านสร้างแป้นทำบุญจังหันครับแรมเก้าค่ำนี่ครับคือความพร้อมของคุณพ่อคุณแม่เพิ่นลงมาจังหันวัดโพธารามเฮาครับนี่คือเช้าวันที่21ครับผม <laughs> หลังบ่ดีว่าสัญญาว่านี่ครับญาติธรรมเฮานี่คือกิจกรรมดีๆครับมาจังหันทุกมื้อครับนี่คือวิธีของชาวพุทธของบ้านสร้างแป้นเฮาครับตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ญาติธรรมเพิ่นก็เตรียมกับข้าวมาถวายพระสงฆ์ สิ่งที่ดีๆครับของชาวพุทธเฮา ลูกหลานญาติธรรม ลงมาทำบุญจังหัน ของก็เก็บยังบ่แล้วครับพี่น้องหลังจากบุญ <laughs> บุญพระเวส บุญฉลองศาลาหลังใหม่หลังนี้ล่ะครับ ยังหลายยังหลายก็คอยทยอยเก็บครับ พี่น้องญาติธรรมก็เมื่อยล้าอยู่กับบุญ 2-3 คืนครับ <laughs> ประมาณนี้ครับ เริ่มต้นคอยทยอยเก็บส่งที่ยืมมา ครับนี่คือช่วงเตรียมความพร้อมครับ อาหารหวานข้าวถวายพระสงฆ์ตอนเช้า จังหันเช้าครับเพื่อนๆนี่คือวัดโพธารามเฮาครับ ญาติธรรมก็กำลังจัดขึ้นมาเรื่อยๆครับ คือวิถีชีวิตของชาวพุทธ บ้านเฮาครับ สกลนคร ใส่บาตรจังหัน ตอนเช้าประมาณนี้ครับ คือ เฮาเป็นชาวพุทธครับผม ทำบุญ แก่พระสงฆ์ บ่ได้ขาดครับ ทุกมื้อทุกวัน หากบ่จำเป็นเพิ่นบ่ขาดการทำบุญ สาธุนำครับผม คือคุณแม่แตน คุณแม่แตนเพิ่นก็ เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในบ้านสร้างแป้นคนหนึ่งครับ ในวัดโพธาราม พาลูกพาหลาน มาทำบุญ กฐินผ้าป่าบ่ขาดครับ นี่คือญาติธรรมเฮา ลงมาหลายอยู่ครับ มาทำบุญ ครับ สวัสดีครับ คือวิถีชีวิตของชาวพุทธ ของบ้านสร้างแป้น ตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ทำบุญประจำครับ ใส่บาตรจังหัน นี่คือการจัดแต่งอาหารครับ เตรียมพร้อม พร้อมสิถวายพระสงฆ์เช้าวันที่ 21 เฮาครับ แรม 9 ค่ำ เดือนเมษา <laughs> ใกล้สิเข้าหน้าฝนแล้วครับ ที่ทำพี่น้องเฮาก็ เริ่มไถนาหว่านข้าว ครับ นี่ครูบาเณรก็กำลังขึ้นมาเตรียมตัวครับ เช้าวันที่ 21 แรม 9 ค่ำแล้วครับ พี่น้อง นี่คือเณรภาคฤดูร้อนครับ นักศึกษานักเรียนเพิ่นก็มาขวนขวายเรียนหนังสือนำครูบาอาจารย์ทางวัดโพธาราม ได้มื้อได้เวลาเพิ่นก็สิได้สึกออกไปทำหน้าที่เพิ่นต่อ เรียนหนังสือครับ สาธุอนุโมทนานำเณรครับ เณรฤดูร้อน ถือว่าใจเต็มร้อยครับ ขวนขวายวิชาหาความรู้ ประมาณนี้ครับผม พระสงฆ์เพิ่นก็ทยอยขึ้นมาได้เวลาของเพิ่นครับ ญาติธรรมเฮาได้ตีระฆัง ปังปังปัง ให้สัญญาณเตรียมพร้อม <laughs> นี่ครับคือเณรครับ เณรฤดูร้อน เรียนหนังสือ ปฏิบัตินำครูบาอาจารย์วัดโพธารามเฮาครับ พระอาจารย์บุญเสริม ดูแล ถือว่าดีมากครับ บ้านสร้างแป้น ตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครเฮา มีลูกหลานมาศึกษาหาความรู้
ได้อีก 2 เดือนกว่าๆ
ครับ ช่วง
เข้าพรรษา
พิจารณาอาหาร
ใกล้
พระสงฆ์ครับ
ก็จะถึงเข้าพรรษาในวันที่ 11
คือญาติธรรมก็เตรียมความพร้อม
วันที่ 11 เนี่ย
ไหลลงมาครับ เอา
11 เนี่ย เมษา พฤษภา 11 พฤษภา จะได้
คือญาติธรรม
แล้วก็มันจะไปตรงกับวันเลือกตั้งบ่
บ้านสร้างแป้น
เลือกตั้งเทศบาลเนาะ
จังหันครับ
แม่นอยู่นะ
ครับ
เห็นเมื่อวานไปประชุมสกลนครมา จะเป็นวันแห่งไอ้วันจัดงาน ไอ้จัด ไอ้ทางสกลนครเพิ่นจัดงานวิสาขบูชา เพิ่นก็เลย เพิ่นจะมีการจัดงานอยู่ตลอด อยู่ พ่อปานเคยไปอยู่หรอก มันเคยไปเดิน ได้อ้อมสกลนครนั่นละมาถึงอีกแล้ว
จนขาล้าพุ่นแล้ว
ผู้เลี้ยงว่าผมบ่ไปนำอีกดีกว่า บ่ได้ หิวน้ำคนใดก็ฉันบ่ได้ สิไปย่างฉันบ่ได้เด้ บ่จะเอาเด้ จะรับตาย ตายก็มันตายย่างแต่คนได้ทราบว่าเจ้ามาย่างน่ะ ปฏิบัติบูชา วันวิสาขะได้เลยเด้อ โอ้ จะเป็นเล่าเห็นครับ เห็นผมแล้วกัน ผู้เรียน วันที่ 11 วันที่ 11 ลง เพิ่นก็ ถ้าผู้ใดมีพี่น้อง มีพี่น้องลง สท. เพิ่นว่าก็อนุโลมให้อยู่ หมู่นั่นก็
ครับ ช่วง
ช่วงนั้นก็ไปฟังเทศน์ฟังธรรมนำกันก็ได้ บ่ไป
ตอนเช้าวันที่ 21 ครับ
อยู่
เดือนเมษายน
ลานพระธาตุ
แรม 9 ค่ำครับ มื้อนี้พี่น้อง
ลานพระธาตุเชิงชุม
ญาติธรรมก็สาธุอนุโมทนานำกันเด้อ ได้บุญนำกันครับ ผู้บ่ได้มา นี่คือวัดโพธาราม บ้านสร้างแป้นครับ
บ่แม่นใกล้ ใกล้แล้วนะ วันนี้วันที่ 21 ก็อีก 19 มื้อ 18 19 มื้อก็เลือกตั้ง เลือกตั้ง เผลอเป็นเผลอแล้วบัดเนาะ